สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาควอนตัมฟิสิกส์นะครับสำหรับ Applied Physics ทุกคนนะครับ คลิปนี้มาดูเกี่ยวกับโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมใน Classical Physics ในฟิสิกส์แบบฉบับแบบดั้งเดิมเนี่ยเราก็ใช้เวกเตอร์ตัว p ใช่ไหมซึ่งนิยามของเขาก็คือ m คูณกับ v นะครับ ว่าในควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย p ตัวนี้ก็จะกลายไปเป็นโอเปอเรเตอร์ p ซึ่ง เราก็เรียนไปแล้วว่ามันคือลบ i h bar d by dx ใช่ไหมในกรณีที่เป็น 1 มิติ dx นะครับ ลองมาดูในมุมมองของโมเมนตัมถ้าเราเอา Dirac notation เนี่ย มาลอง พิจารณาดูนะครับ ถ้าเขียนแบบสัญลักษณ์แบบ Dirac เนี่ย operator p operate บน wave function psi มันก็จะต้องได้ eigenvalue เป็น p ใช่ไหมครับ บน wave function psi เราลองพิจารณา wave function psi ที่เป็น คลื่น เวลาอาจารย์พูดถึงคลื่นเนี่ยสมการที่เรา เป็นสมการคลื่นทั่วไปก็คืออะไรนะครับ a sin kx บวกลบโอเมก้า t อย่างนี้ใช่ไหมครับ ในตัวนี้ถ้าใครจำได้ตอนที่เรา solve สมการคลื่นเนี่ย ไอตัวนี้มันก็มาจาก e a e ยกกำลัง i kx นั่นแหละนะบวกลบโอเมก้า t ใช่ไหมครับ ที่เรา solve ออกมา เป็นสมการทั่วไป แต่คราวนี้เพื่อให้มันง่ายเนี่ยอาจารย์จะดูเฉพาะ ไม่ได้เอาเทอมที่มันเกี่ยวข้องกับเวลามา จะเอาเฉพาะเทอมที่มันเกี่ยวข้องการกระจัด แล้วก็ amplitude เนี่ยก็จะละไว้ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้ไอตัว wave function psi เนี่ย มีค่าเท่ากับ e กำลัง i kx เลยนะครับ e กำลัง i kx ตัวนี้เอาเฉพาะเทอมที่มันเกี่ยวข้องกับการกระจัดในแนวแกน x เนี่ยมา เข้าใจนะครับ เพราะว่าไอโอเมก้า t เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเวลา แต่อาจารย์สนใจตัว p เนี่ย ตัว โมเมนตัมที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเวลานั้นก็ดึงมาเฉพาะ e กำลัง i kx เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ พิจารณา sin x ที่เท่ากับ e กำลัง i kx เนี่ยนะครับ k คืออะไรครับในที่นี้ใครจำได้ k ก็คือเลขคลื่นใช่ไหมครับ หรือ wave number เลขคลื่น นิยามของ k ก็คือ2พายส่วน lambda จำได้ไหม2พายส่วน lambda ก็คือตัว k นั่นแหละ นะครับ2พายส่วน lambda คือ k แล้ว p คืออะไร p เนี่ยในควอนตัมเนี่ย p คือ h ส่วน lambda ใครจำตัวนี้ได้ ตอนเราเรียนก่อน midterm เนี่ย ความยาวคลื่นเดอบรอยใช่ไหมครับ p ก็คือ h ส่วน lambda ถ้าอาจารย์คูณ2พายทั้งข้างล่างข้างบนเกิดอะไรขึ้น ตัว2พายนี้ก็คือ H bar นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะได้เป็น p ก็คืออะไร h bar k นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัว k เนี่ยอาจารย์สามารถแปลง k เนี่ยไปเป็น p ส่วน h bar ได้ ใส่แทนเข้าไปตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น wave function ของอาจารย์เนี่ยก็ได้มาเป็น e ยกกำลัง i px ส่วน h bar นั่นเอง เห็นไหมครับ ลอง diff สมการนี้สิ ลอง diff สมการนี้ เนี่ย ลองพิจารณานะครับ ลอง diff x ของไอตัวเนี้ยจะได้เท่าไหร่ มันก็คือ d by dx ของอะไร e ยกกำลัง i px ส่วน h bar ใช่ไหมครับ เนี่ย diff ดูสิ diff ตัวนี้คิดในใจได้เลยพรวดก็จะเป็น i p h bar นะ e กำลัง i p x ส่วน h bar นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คืออะไร i p h bar psi นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าถ้า diff x by dx ของ psi เนี่ยเท่ากับ i p h bar ย้าย h bar มาฝั่งซ้ายก็ได้เป็น h bar ย้าย i มาฝั่งซ้ายมาเป็นส่วน i ใช่ไหมส่วน i ดึงขึ้นข้างบนก็เป็นลบ i d by dx เท่ากับ p เหลือ p ตัวเดียวเพราะว่าเราย้าย i กับ p ไปหมด นิสิตเห็นอะไรไหมครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ เทียบกับตัวนี้ ดูสิ เทียบสองสมการนี้แล้วเนี่ย พอจะรู้ไหมว่า p คืออะไร P operator P operate บน wave function psi ได้ p เล็กที่เป็น eigen value psi ถูกต้องแล้วครับ คิดในหัวถูกต้องแล้วใช่ไหมหลายคน นั่นก็หมายความว่าไอตัว operator p ก็คือตัวนี้นั่นเอง ก็เหมือนกับที่เราเรียนไปก่อนแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละคือโมเมนตัมโอเปอเรเตอร์โมเมนตัมในควอนตัมฟิสิกส์นะครับ เพราะไอตัว operator p นี่ก็คือลบ i h bar d by dx นั่นเอง อันนี้คือตัว operator p ในควอนตัมฟิสิกส์นะครับ นี่ตัวโมเมนตัมนะครับ โอเค พอเรารู้ operator ของโมเมนตัมแล้วเนี่ย ในฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยมันมีนิยามของตัวหนึ่งเขาเรียกว่า commutator Commutation เนี่ยนิยามของ commutation ก็คือถ้า A operator A นะ กับ operator B commutation ของ A และ operator B เนี่ยก็เท่ากับ A คูณกับ operator B ลบ B คูณกับ A อันนี้จำนะครับ ใช้3ขีดเลยก็ได้นะครับ เป็นนิยามเลยล่ะ มันมีความหมายทางฟิสิกส์ก็คือว่าถ้าเราวัด ด้วยใช้เครื่องมือ A ไปวัดกับใช้เครื่องมือ B ไปวัดพร้อมกันเนี่ย ถ้ามันเป็นศูนย์แสดงว่ามันวัดพร้อมกันได้ ถ้า A กับ B operator A กับ operator B นะเอาไปวัดพร้อมกัน ถ้า commutation ของมันเป็นศูนย์แสดงว่า เรารู้ค่า2ตัวเนี่ยพร้อมกันได้ วัดพร้อมกันได้ แต่ถ้า operator A กับ operator B แล้วเนี่ยไอตัวนี้ไม่เป็นศูนย์เนี่ยแสดงว่า วัดพร้อมกันไม่ได้ อันนี้นะครับ วัดพร้อมกันไม่ได้ อันนี้นิยามมันต้องจำนะ เราไปดูตัวอย่างกันคราวนี้นะครับ ตัวที่สำคัญที่เราจะต้องหาก็คลาสสิกมากเลย ตัวนี้ก็คือ xp commutation ของ x กับ p นะครับ commutation ของ x กับ p x ก็คือ x ใช่ไหม p ลบ px xp ลบ px นะครับ xp ลบ px ถ้าเราเอา operator ตัวนี้ก็เป็นชุด operator นะครับ x กับ p เนี่ยนะครับไป operate บน wave function psi มันก็จะเท่ากับไอ้ก้อนเนี้ย p ลบ px ไป operate บน wave function psi นั่นเอง อันนี้ก็คูณเข้ามากระจายเข้ามานะครับ ก็เป็น xp wave function psi ลบด้วย px wave function psi นะ p เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า p คืออะไรนะ ลบ ih bar ใช่ไหมลบ ih bar d by dx wave function psi ลบลบลบเป็นบวก ih bar ลบกับลบกับตัวนี้ d by dx ไอตัวนี้มีทั้ง x ทั้ง wave function psi เพราะฉะนั้นตัวหลังก็จะกลายเป็น diff ผลคูณใช่ไหมครับ diff ผลคูณตัวแรกเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ก่อนนะ ลบดึงออกมาได้ ih bar ดึงออกมาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น x D by dx นะครับ เขียนลงมาเฉยๆตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ diff ผลคูณก็จะเป็น ih bar หน้า diff หลังใช่ไหมก็จะเป็น x d by dx ของ wave function psi บวก ih bar diff ตัวนี้ก็เป็น ih bar dx by dx ซึ่งก็คือ1ใช่ไหม dx by dx ก็คือ 1 ตัวนี้กับตัวนี้ตัดกันเห็นไหมครับนี่เป็นลบอันนี้เป็นบวก อันนี้ก็ตัดกันนะลบกันเป็น0ไป เทอมนี้ไอ้นี้เป็น 1 ก็จะได้เป็น ih bar wave function psi นั่นเองนั่นก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า x p เนี่ย เอาไป overlay wave function psi เนี่ยเท่ากับ ih bar psi เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ไอตัว commutation ของ x กับ p เนี่ยเท่ากับ ih bar นะครับ โอเคนะครับนิสิตลองหาตัวนี้ครับ x กับ y กับ p p ตัวนี้ที่อาจารย์เขียนเนี่ยมัน diff by dx ใช่ไหมก็คือ px นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหลายมิติ x กับ px ตัวนี้เราได้ ih bar ถ้าเกิดว่าเป็น x กับ py อย่างเงี้ย เท่ากับเท่าไหร่ ลองไปหาดูหาคล้ายกันกับที่อาจารย์พาทำเนี่ย y กับ pz อย่างเงี้ย เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ หรือว่า p x อย่างเงี้ยเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ หรือ z กับ py อย่างเงี้ยเท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยก็ลองไปหาดูนะครับ เป็นโจทย์เป็นอะไรให้ฝึกทำก็แล้วกันนะครับก็ทำคล้ายกันนี่แหละ ถ้าเกิดว่าไอ้ py เนี่ยความหมายคือว่าอะไรเขียนอีกทีหนึ่ง ถ้า px ก็คือลบ i h bar d by dx ถ้า py ก็คืออะไร operator ลบ i h bar d by dy นั่นเอง pz ก็คือลบ i h bar d by dz นั่นเอง นะครับ มาดูความหมายของตัวนี้คราวนี้ x คือตำแหน่ง operator ของตำแหน่ง p คือ operator ของโมเมนตัมโมเมนตัมก็คือเราดูมวลคือความเร็วใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความมันไม่เท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้ รู้ค่าตำแหน่งกับความเร็วพร้อมกันได้ อันนี้คือความหมายของตัวนี้ ที่มันไม่เท่ากับ0เนี่ยนะครับเนี่ย ไม่เท่ากับ0เนี่ยมันเรื่อง IH bar นั่นก็หมายความว่ามัน x กับ px เนี่ย x กับ px เนี่ยไม่สามารถที่จะรู้พร้อมกันได้ นะครับ ไม่สามารถที่จะรู้พร้อมกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น x กับ py เนี่ยตัวนี้จะไปลองไปหาดูนะจะเป็น0นั่นก็หมายความว่าเรารู้พร้อมกันได้ ความเร็วในแนวแกน y กับตำแหน่ง x เนี่ยรู้พร้อมกันได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดูความหมายของมัน โอเค อาจารย์ก็คงทิ้งไว้แค่นี้แหละนะครับ คลิปสั้นๆ แต่ว่าตรงนี้ อาจารย์อยากให้พวกเราสามารถพิสูจน์ตัวนี้ได้ หา commutation ของตัวที่กำหนดให้นะได้ นะครับ อันนี้ก็ลองไปหาดูนะครับ สวัสดีครับ